สวัสดีค่ะ คลิปนี้นานะจะมาพาทุกคนฝึกท่าโยคะง่ายๆนะคะ ที่ช่วยลดทั้งหน้าท้องนะคะ กระชับเอวแล้วที่สำคัญกระชับขาเราให้เร็วมากขึ้นค่ะ ท่านี้นะคะนอกจากจะช่วยในการกระชับกล้ามเนื้อส่วนต่างๆ แล้วเนอะโดยเฉพาะขาค่ะ มันยังจะช่วยให้เลือดเนี่ยนะคะ หมุนเวียนไปเลี้ยงที่ขานะคะ แล้วก็อุ้งเชิงกรานของเราได้ดีอีกด้วย ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปเริ่มฝึกด้วยกันค่ะ เราเริ่มจากชันเข่าสองข้างขึ้นมาด้านหน้าก่อน ให้เท้าของเราเนี่ยกว้างกว่าเสื่อนะคะ ให้มันค่อมเสื่อไปเลย เพื่อที่ตอนบิดเนี่ยมันจะได้ทำมุม 90 องศาได้พอดีเนาะ วางมือสองข้างกดพื้นด้านหลังสะโพกค่ะ หันปลายนิ้วมือออกเพียงหลังสบายๆ หายใจเข้า หายใจออกบิดเข่าสองข้างไปทางด้านขวา หันหน้ามองผ่านหัวไหล่ซ้าย หายใจเข้าบิดกลับตรงกลาง หายใจออกบิดเข่าสองข้างไปด้านซ้าย หันหน้ามองผ่านหัวไหล่ขวา เข่าของเราสองข้างจะทำมุม 90 องศาพอดีนะคะ หายใจเข้าบิดกลับตรงกลาง หายใจออกบิดเข่าสองข้างไปทางด้านขวา บิดกลับ บิดไปด้านซ้าย กลับตรงกลาง อีกรอบค่ะ บิดไปทางขวา เวลาบิดเราหายใจออก บิดกลับ บิดไปด้านซ้าย บิดกลับตรงกลาง เก็บขาสองข้างกลับเข้ามา เอาฝ่าเท้าประกบกัน มือสานกันจับที่เท้ายืดอกไว้ค่ะ ใครที่เท้าอยู่ใกล้ตัวแล้วหลังมันโก่งแบบนี้นะคะ ให้ขยับเท้าออกไปด้านหน้าเล็กน้อยแล้วยืดอกขึ้นนะคะ หรือว่าเอาบล็อกเนี่ยมารองสะโพกไว้นะคะ ไม่ให้หลังงอเนาะ ขยับเข่าขึ้นลงค่ะ ผ่อนคลายข้อต่อเนาะหยุดนิ่งตรงกลาง วางมือสองข้างนะคะ บนหัวเข่าหันปลายนิ้วมือเข้าหากันกลางข้อศอก หายใจเข้า หายใจออกมือผลักเข่าแล้วเราพับตัวก้มลงไปข้างหน้า ได้แค่ไหนเอาแค่นั้น ค้างท่าไว้ค่ะ นับ10นะคะ 10 9 8 7 6 5 4 3 2 1 ยกหลังกลับขึ้นมาหายใจเข้า หลังตรงผ่อนลมหายใจออกไป ชันเข่าขวาขึ้นมาด้านหน้าแล้วยืดขาซ้ายออกไปด้านข้างค่ะ ตั้งปลายเท้า จะเฉียง 45 องศาหรือเปิดออกไปเท่าที่เราไหว เลือกเท่าที่เราทำได้ได้เลย ปลายเท้าขวาชี้ตรงไปข้างหน้า เอามือซ้ายจับข้อเท้าขวาไว้ ยืดอกเก็บหลังตรง ยกแขนขวาชิดหู หายใจเข้า หายใจออกเอียงนะคะ เอียงตัวมาทางด้านซ้าย แขนขวายืดตึงไว้ ตั้งเข่าไว้นะคะ เข่าขวาไม่ล้ม เปิดอกหันหน้ามองผ่านท้องแขนขวา ลำตัวด้านข้างของเราเนี่ยสี่ข้างตึงนะคะ หายใจเข้ายกหลังกลับขึ้นมาข้างบน แขนขวายืดตึงไว้ หายใจออกเอียงตัวไปทางด้านซ้าย หันหน้ามองขึ้น ไม่ปล่อยแขนอย่างนี้นะ วันนี้เรายืดตึงค่ะ หายใจเข้ายกหลังกลับขึ้นมา หายใจออกเอียงตัวไปหาขาซ้าย เปิดอกมองผ่านท้องแขนขวา ยกหลังกลับขึ้นข้างบน อีก2ครั้ง เอียงตัวไปทางด้านซ้าย หายใจออก หายใจเข้าขึ้น หายใจออกเอียงซ้าย ยกหลังกลับขึ้นมาข้างบน ลดแขน วางเข่าขวาลงมาที่พื้น พับเท้าเข้ามาหาตัว มือสองข้างวางพื้นด้านหน้าค่ะ หายใจเข้าก่อน หายใจออกไต่มือสองข้างของเราออกไปข้างหน้า สะโพกแนบพื้น พับตัวลงไป เหยียดแขนตึงได้แค่ไหนเราเอาเท่านั้น มือกดพื้นดันตัวกลับขึ้นมานั่ง สลับข้าง ชันเข่าซ้ายขึ้นมาด้านหน้า ยืดขาขวาออกไปด้านข้าง 45 หรือ 180 เท่าที่เราไหว ตั้งปลายเท้าไว้ค่ะ ยืดอก มือขวาจับข้อเท้าซ้าย ยกแขนซ้ายขึ้นชิดหู หายใจเข้า หายใจออกเอียงตัวไปหาขาขวา มองผ่านท้องแขนซ้ายขึ้นข้างบน หายใจเข้ายกหลังขึ้น หายใจออกเอียงตัวไปทางด้านขวา ยกหลังขึ้น เอียงตัวไปทางขวา หันหน้ามองผ่านท้องแขนซ้ายไปบนเพดาน ขึ้น เอียงไปทางขวา หายใจออก หายใจเข้าขึ้น อีกครั้งค่ะ หายใจออกเอียงไปทางขวา หันหน้ามองผ่านท้องแขนซ้าย หายใจเข้ายกหลังขึ้น หายใจออกลดแขนซ้ายลง วางเข่าซ้ายลงมาที่พื้นพับเท้าเข้ามาหาตัวค่ะ เปิดสะโพกไว้ วางมือสองข้างด้านหน้า หายใจเข้า หายใจออกไต่มือสองข้างออกไปด้านหน้าไกลๆ ค่อยๆพับตัวลง มือกดพื้นดันตัวกลับขึ้นมานั่ง หลังตรงผ่อนลมหายใจออก แยกขาสองข้างออกไปให้กว้างเลย เหยียดขาตึงเปิดสะโพกได้แค่ไหนเอาแค่นั้น ใครที่แยกขาแล้วหลังงอหรือรู้สึกว่าจะล้มนะคะ เอาบล็อกมารองสะโพกนะคะ หรือว่าเอาหมอนเล็กๆเบาะอะไรมารองสะโพกของเราให้สูงขึ้นจากพื้นหน่อยนะคะ นั่งดีแล้วยกสองแขนขึ้นข้างบนล็อกนิ้วมือค่ะ ดัดหลังมือดึงหัวไหล่ไปด้านหลัง แอนอกผลักหน้าท้องออกไปข้างหน้า กดปลายเท้าค่ะ เราจะรู้สึกได้ว่าสะโพกเนี่ยมันเหมือนจะถูกคว่ำลงไปนะคะ เอาเท่าที่ได้พอ หายใจออกแขม่วท้องโก่งหลัง ดัดหลังมือยืดแขนไปข้างหน้า กดข้างหาอกดัดปลายเท้าเข้ามาหาตัว ทางนี้สะโพกของเราจะหมุนออกไปด้านหลังแล้ว หายใจเข้ายืดแขนกลับขึ้นไปข้างบน ดึงหัวไหล่ไปด้านหลัง พอยเท้า ดันอกไปข้างหน้า หายใจออกแขม่วท้องโก่งหลัง ดัดหลังมือยืดแขนไปข้างหน้า ดัดปลายเท้าหาตัว ยืดแขนกลับขึ้นไปข้างบน ดึงหัวไหล่ไปด้านหลัง แอนอกชัดคาง พอยเท้าด้วย หายใจออกแขม่วท้องโก่งหลัง ดัดหลังมือยืดแขนไปด้านหน้า กดข้างหาอก ดัดปลายเท้าเข้ามา อีกสองรอบค่ะ ยืดแขนขึ้นไปข้างบน พอยเท้าแอนอกเชิดคาง ดึงไหล่ไปเท่าที่ไหว แขม่วท้องโก่งหลัง ดัดหลังมือยืดออกไปข้างหน้า กดข้างหาหน้าอก ดัดปลายเท้าเข้ามา หายใจเข้า ดัดหลังมือยืดแขนไปหลังหู พอยเท้าแอนอกเชิดคาง แขม่วท้องโก่งหลัง ดัดหลังมือยืดแขนออกไปข้างหน้า ดัดปลายเท้าหาตัว ยืดแขนกลับขึ้นไปหาเพดานหลังตรง หันฝ่ามือหากันค่ะ ปล่อยมือเหยียดแขนตึง หายใจเข้า หายใจออกพับตัวก้มมาหาขาขวา มือสองข้างจับที่ขา กดตัวลงไปเท่าที่ได้ค่ะ ได้แค่ไหนเราเอาแค่นั้นนะ หายใจเข้ายกอกยกสองแขนขึ้นข้างบน หายใจออกพับตัวก้มไปหาขาซ้าย หายใจเข้ายกอกยกสองแขนขึ้นข้างบน หายใจออกพับตัวก้มไปหาขาขวา เวลาก้มนะคะ อย่าลืมเขม่วท้องเข้าไปด้วย ยกอกยกสองแขนกลับขึ้นข้างบน พับตัวก้มไปหาขาซ้าย อีกหนึ่งรอบ ยกอกยกสองแขนขึ้นข้างบน พับตัวก้มไปหาขาขวา หายใจเข้ายกอกยกสองแขนยืดขาเพดาน หายใจออกพับตัวก้มไปทางด้านซ้าย ยกอกยกสองแขนกลับขึ้นข้างบน วางมือสองข้างกดที่พื้นด้านหน้า มือกว้างเท่ากับหัวไหล่ค่ะ ให้มืออยู่ห่างจากขาเราประมาณ1ฟุตเนาะ ยืดอกไว้หายใจเข้า หายใจออกแขม่วท้องค่อยๆงอข้อศอก พับสะโพกนะคะ พับตัวลงไปข้างหน้า ได้แค่ไหนเอาแค่นั้น ใครยืดหยุ่นดีวางอกวางคางลงไป หายใจเข้ามือผลักยกอกกลับขึ้นมานั่ง มือดันพื้นไว้ หายใจออกแขม่วท้องงอข้อศอก พับตัวลงไปด้านหน้า เอาเท่าที่เราไหวข้อศอกหนีบตัว หายใจเข้ายกหลังกลับขึ้นมานั่ง หายใจออกงอศอกพับตัวลงมาข้างหน้า ยกหลังกลับขึ้นมา งอข้อศอกพับตัวลงไปด้านหน้า อีกรอบค่ะ หายใจเข้ายกอกขึ้น หายใจออกแขม่วท้องงอศอก แขนหนีบตัวนะ พับตัวลงไปข้างหน้าค่ะ หายใจเข้าดันอกยกหลังกลับขึ้นมานั่ง หลังตรงผ่อนลมหายใจออกไป เก็บขาสองข้างกลับเข้ามาขัดสมาธิ จะซ้อนขาหรือไม่ซ้อนก็ได้ค่ะ วางมือสองข้างที่เข่า นั่งหลังตรงหลับตาเบาๆ ผ่อนคลายหัวไหล่ค่ะ ค่อยๆลืมตาขึ้น กางแขนออกไปด้านข้างระดับไหล่ หายใจเข้า หายใจออกบิดตัวไปทางด้านขวา มือซ้ายเราจับที่หัวเข่าด้านนอกนะคะ มือขวาดันพื้น เก็บอกหลังตรง หัวไหล่กับสะโพกเป็นเส้นตรงเห็นไหมคะ มองผ่านหัวไหล่ขวา บิดกลับกางแขนหายใจเข้า หายใจออกบิดตัวไปด้านซ้าย มือขวาจับเข่าด้านนอก มือซ้ายดันพื้น แขม่วท้อง หันหน้ามองผ่านหัวไหล่ซ้าย กดคางลงนิดนึงค่ะ คอตึง หัวไหล่ตึง หลังตึง บิดกลับกางแขนเท่ากัน บิดตัวไปทางด้านขวา หายใจเข้าบิดกลับ หายใจออกบิดไปด้านซ้าย กลับตรงกลาง อีกรอบนะคะ บิดไปทางขวา บิดกลับ บิดไปด้านซ้าย ปิดกลับตรงกลาง ลดแขนวางที่เข่าค่ะ จบเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับในคลิปนี้เป็นยังไงกันบ้างค่ะสำหรับคนที่ตึงมากๆเนี่ยจะเหนื่อยมากกว่าคนที่ยืดหยุ่นดีเนาะในท่าที่ต้องใช้ความยืดหยุ่นนะคะเพราะเขาจะต้องออกแรงเยอะมากกว่านั่นเองก็ทำเท่าที่ได้นะคะมีบล็อกหรือมีเบาะอะไรที่เอามาใช้รองสะโพกสำหรับคนที่ขาตึงหลังตึงเนี่ยก็เอามารองสะโพกไว้นะคะการใช้อุปกรณ์ช่วยในบางอย่างในบางท่าเนี่ยมันก็ส่งผลให้ร่างกายและกล้ามเนื้อของเราพัฒนาอย่างปลอดภัยนะคะแล้วก็ ก้าวหน้าในการฝึกได้ดีค่ะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะคะขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ